สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาวไก่ชน ทุกคนทุกท่านรวมทั้งผู้ติดตามด้วยนะครับ กับการขยายสายพันธุ์อย่างต่อเนื่อง นี่ก็จะเป็นชุดที่สองที่ได้ทำชุดนี้ก็จะทำเป็นไก่แข้งลึก และก็มีความแม่นยำในการเข้าโจมตี ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ได้ทำชุดแรก ซึ่งเป็นชุดของไก่แข้งกำไล แล้วก็ตอนนี้กำลังขุนเลี้ยงแล้วก็บำรุงโครงสร้าง จากสังเกตการก็มีแววดีอยู่หลายตัว ในปีนี้อากาศค่อนข้างจะหนาวนาน และมีความเย็นดีเลย ก็เหมาะสำหรับการขยายพันธุ์ ส่วนรังไข่สำหรับแม่ไก่ฟักเราก็จะใช้วัสดุเท่าที่มีในแวดล้อมนะครับ คือทำแบบง่ายๆเลย ก็ใช้รังฟักไข่เดิม แล้วก็ทำความสะอาดนิดหน่อย แค่นี้ก็ใช้ได้เลย ซึ่งก่อนหน้านี้เราก็ใช้เครื่องฟักเป็นหลัก เพราะว่าไม่มีแม่ไก่คอยฟักไข่ เราก็ได้คิดค้นการทำตู้ฟักเองซะเลย แล้วก็ใช้ได้ผลดีมากๆ นั่นคือจุดเริ่มต้นในการทำสายพันธุ์ในครั้งนี้ จนเราได้พ่อพันธุ์และแม่พันธุ์ตามที่ต้องการ สายพันธุ์ของเราก็จะแบ่งออกเป็นสองสายพันธุ์ก็คือมีไก่เชิงไทยแล้วก็ไก่พม่า ซึ่งจากการทดสอบและพิสูจน์หลายครั้งหลายคราก็ปรากฏว่ามีความแม่นค่อนข้างจะสูง เพื่อการพัฒนาและอนุรักษ์ไก่ชน